พาอยู่บ่ให้เลยบ่ห้องเลย น้องเป็นคนเก่งคนดีนะ นู่นนู่นดูดูดู นู่นให้ขนมแล้วขนมมาให้น้องหน่อยกล้วยกล้วยก็ได้
ขนมมีครับ
ขนมนิดนึงเนาะ น้องชื่ออะไรเอ่ยฮะ น้องเอาขนมไหม ชื่อคิมเหรอ โตขึ้นน้องคิมจะต้องเป็นคนเก่งนะขยันนะ เป็นคนดีด้วยคนกตัญญูด้วยนะเอาสาธุก่อน สาธุ
เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งครับ
สาธุสาธุครับที่ไทยบาทเหรอ อ้าว ไหนบ้านน้องอยู่ไหนบ้านน้องอยู่นี่เหรอฮะ บ้านน้องอยู่ไหน บ้านน้องอยู่นี่เหรอนี่นี่เหรอ โอ้สงสัยอยากไปกับหลวงตา ไปด้วยกันเลย ไปบวชเณรน้อยหรือเปล่าเนี่ยนะ
จะเอ๋ลูกใครวะ
อืมบ่ให้เลยแบบนี้
เราจะมาเป็นลูกพระพุทธเจ้า
ลูกใครวะ
จะมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วจริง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 เนาะ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว